โอ้พี่น้องเอ๋ยนะฮะสองชั้นสามชั้นรถไฟฟ้า โอ้โหตระการตาขนาดเลยประเทศไทยนี่คืออีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะต่อจากมุมนี้กันกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ด้านซ้ายมือของเบานะฮะจะเป็นถนนอังรีดูนังนะฮะ จุดนี้ก็คือเป็นแยกเฉลิมเผ่าไปนะครับสกายวอล์กที่เป็นทางเดินนะฮะมาจากทางเดินเชื่อม บี ที เอส เซ็นทรัลเวิลด์นะครับพี่น้อง ด้านหน้าของบาโบก็จะเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมต่อไป บี ที เอส สยามนั่นเองหรือว่าสยามพารากอนเนาะพี่น้องเนาะสยามสแควร์นะฮะสี่แยก ประทุมวันนะฮะ เอ็ม บี เค จะเป็นสกายวอล์กที่ ตื่นตาตื่นใจอีก อ่าหนึ่งเหตุการณ์หรือว่าหนึ่ง อ่าหนึ่งคลิปที่บาวโบได้ถ่ายวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือถนนนะฮะ ชั้นล่างก็จะมี อีกหนึ่งถนนนะฮะหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเอง ด้านบนก็จะเป็นถนนนะฮะ ด้านบนหัวบาวโบก็จะเป็น รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะมีตั้งสองชั้นเด้พี่น้องเอ๋ย เงินเด้นะฮะแต่ก่อนเพิ่นสั่งได้แนวใดนะฮะรถบ่ติดบ่น้อนะฮะ ขนาดฝรั่งเพิ่นยังถ่ายรูปไว้นะฮะ สุดยอดขนาดใด ที่เห็นต้นไม้นี่บ่แม่นอยู่ในป่าเด้อพี่น้องบ่แม่นอยู่ในป่านะฮะ ฝั่งนี้จะมุ่งหน้าไปทางเซ็นทรัลเวิลด์แยกอ่า ราชประสงค์นะครับ การสิเป็นสกายวอล์กเชื่อมต่อมาจากพุ่นละพี่น้องเอ้ยนะฮะ บี ที เอส อ่าชิดลมและก็ อ่าห้างแพลทินัมประตูน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มาจนมาฮอดพี่เลยนะครับ โอ้โห บ่แม่น สองสาม กิโลพุ่นบ่พี่น้องเอ้ยนะไปฮอดสกายวอล์ก เอ็ม บี เค ท้องฟ้าชื่อว่ามืดครึ้มแล้วนะครับเป็นเวลาไกลตอนนี้ฝนจะมาแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ย ถนนอังรีดูนังเนี่ยฮะรถเริ่มหนาแน่นแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้โหเนี่ยฮะนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะครับ โอ้โห คนบ้านนอกคือจังวาวโบกก็อยากมาเห็นความศรีวิไลนะครับความ ทันสมัยนะครับความเจริญ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่มาจากเซ็นทรัลเวิลด์นะครับพี่น้องครับหรือว่ามาจากชิดลม ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางที่เชื่อมนะฮะ ออกมาจากห้างสยามพารากอนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวโบอยู่บนสกายวอล์กที่จะเชื่อมต่อไปยังห้างสยามพารากอน หรือว่าเชื่อมต่อมาที่ บี ที เอส นะฮะสยามสถานีสยามนั่นเองโอ้โห โอ้โหด้านบนเป็นรถไฟฟ้า ด้านล่างเป็นถนน รถแล่นวิ่งผ่านไปผ่านมา โอ้โหนะฝนไก่จะตกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะพระก็อาจจะบ่สวยงามบ่ชัดเจนนะฮะ ให้พี่น้องได้เห็นถึงสะพานที่ลอยฟ้า ยาวสุดสายตานะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะฮะสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สยาม เชื่อมต่อเข้าไปยังห้างสยามพารากอนหรือว่าสยามพารากอนเนาะพี่น้องเนาะ จากสกายวอล์กตอนนี้บาบูกับเขามาในห้างแล้วพี่น้องเอ๋ยในห้างที่มีแต่ความหรูหราเนี่ยฮะ ที่มีแต่ความทันสมัย โอ้โหห้างเมืองไทย ฝั่งนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะฮะลิฟต์กระจกใสนะครับที่ อ่าสามารถเลื่อนขึ้นไปด้านบนได้เนาะพี่น้องเนาะ ลิฟต์ติดแอร์ต่างหากว้าว ฝั่งนี้ก็จะมีการประดับตกแต่งนะฮะใกล้ถึงวันสำคัญนะฮะของทาง อ่า ในหลวงของคนไทยนะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษานั่นเองครับพี่น้องครับ ว้าว สวยงามครับสวยงามพี่น้องเอ๋ยประเทศไทยสุดยอดดีๆนะฮะต่างชาติเห็นก็ยังตื่นตาตื่นใจ ตอนนี้บาโบเองก็อยู่ตรงทางประตูนะฮะทางออกนะฮะห้างสยามพารากอนนั่นเอง โอ้โห สวยงามตื่นตาพี่น้องสวยงามตื่นตาผู้คนมากมายอย่างหลายเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้โห นี่คือห้างไทยนี่คือห้างประเทศไทย เกิดอะไรขึ้นณตอนนี้ทุกท่านเอ๋ย โอ้โหผู้คนกะ ลุ่มเบิ่งอหย่างเนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะหรือว่าคนดังมาเนาะรารามาบ่เนาะ สยามเซ็นเตอร์ เชื่อมต่อไปยังอ่าสกายวอล์ก เอ็ม บี เค โอ้พี่น้องเอ๋ยนะฮะสองชั้นสามชั้นรถไฟฟ้า โอ้โหตระการตาขนาดเลยประเทศไทยนี่คืออีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะฮะ ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยแล้วต้องมาสถานที่แห่งนี้สยามพารากอนนั่นเอง พาดคนหลายหลายเด้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆก่อนนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะว่าเป็นดาราชื่อดังคนใดเนาะบ่าวโบเองหูน้ำเพิ่นอยู่บ่เนาะหรือว่าหูแต่ ลาล่า รุ่นเก่าๆ รถไฟฟ้ามาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะมาแบบบ่ขาดสายเลย โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะสุดๆเลยนะฮะหน้าห้างเมืองไทยนะฮะสยามพารากอนนะตอนนี้นะฮะ แทบจะไม่มีมองยางแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะบาโบเองก็รีวิวนะฮะจน มาฮอดสยามพารากอนนะฮะจากสกายวอล์กนะฮะที่มาจากเซ็นทรัลเวิลด์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหสำหรับคลิปนี้นะฮะบาโบขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะฮะก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นเกิดอีหยังขึ้นนะฮะสวัสดีครับสำบายดี ว้าว